เฮ้ย เป็นไรวะ
ขี้เกียจฟาร์ม Blox Fruits อ่ะ
ขี้เกียจฟาร์มกันเหรอ งั้นก็นี่เลย Deal X Store Shop มีทั้งกล่องสุ่มไก่ตัน ราคา ห้า บาท การันตีความคุ้ม และมีกล่องสุ่ม เก้าสิบ บาท การันตีครบทุกหมัด ผลตื่นระดับโลก สาม แบบสุ่ม และช่วงนี้มีโปรโมชั่นเปิดเทอม สามารถปรับ rate ทำให้ได้รหัสง่ายขึ้น ถ้าสนใจก็อย่าลองมาเติมกันด้วยนะจ๊ะ
ก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ซื้อเถอะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า RO Fruit อีกแล้ว วันนี้อยู่กับไก่ rainbow <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาสอนวิธีฟาร์ม soul ง่ายๆกันนะครับผม ซึ่งมีอยู่สองวิธีง่ายๆเลยนะ โอเคจะเป็นไงไปดูกันเนาะ ก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยไปกันแหวกโอเค มาเริ่มมาก็มาที่เกาะมารีนฟอร์ดครับผมมันเกาะที่ฟาร์ม soul ได้เหมือนกันเนาะ อ่า ซึ่งให้เรารับ quest อาโฮคิยิหรือไม่รับก็ได้ครับผมเวล สองพัน แล้วก็บอสหนวดขาว อ่า สองพันสองร้อย สองตัวนี้จะได้ soul ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากเนาะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูกันเลย ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ โอเค ปึ๊บ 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 ใช้เวลาสักครู่ในการฆ่านะครับผม เริ่มเออ นี่ประมาณนี้ผมจะได้ประมาณ สามร้อย กว่า soul เห็นไหมเยอะมากเลยเนาะ ซึ่งหนวดขาวก็จะได้ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆเนาะ แต่ว่าการฆ่าหนวดขาวนั้นเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่าแค่ skill กูยังเจาะมันแทบไม่เข้าเลยดูสิ ฉะนั้นเราจะไม่ไปยุ่งกับหนวดขาวแล้วกันนะ แนะนำว่าถ้าจะสู้กับหนวดขาวแนะนำขอหาให้แบบสองคนมาประมาณสองคนเนี่ยหนึ่งคนสองคน เพราะว่าหนวดขาวแม่ง damage แรงเว้ย เนี่ย โอ้ยเหี้ยมัน damage แรงเนาะ ฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งกับหนวดขาวเลย โอเค เดี๋ยวไปที่ต่อไปเลยแล้วกันเนาะ วิธีฟาร์ม soul อีกวิธีหนึ่งก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับผม ไปกระดึบกระดึบ อ่ะ อีกวิธีหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับผมเป็นมอนที่ที่ทุกคนรู้กันดีเนาะ ซึ่งตรงนี้จะได้มากสุดคือเจ็ดและน้อยสุดคือหนึ่งเนาะ สามารถ เอ เอฟ เค ได้ตรงนี้ อันนี้คือข้อดีสามารถ เอ เอฟ เค ได้เนาะ ซึ่งพ่อเขาก็ เอ เอฟ เค อยู่นะฮะ พ่อ Identity พ่อ ก็ฟาร์มอยู่ตรงนี้เนาะ เออ ก็ เอ เอฟ เค ได้ข้ามวันข้ามคืนเนาะ แต่ว่าเราก็เห็นเขามาสักพักแหละ อ่ะ แล้วก็จะฟาร์มตรงนี้ก็ได้ไม่ว่า เพราะว่ามัน เอ เอฟ เค ได้ แต่ข้อเสียคือได้น้อยเนาะ ข้อเสียได้น้อย ถ้าไปฟาร์มอาคิยิหรือหนวดขาวจะได้เยอะกว่า สองสาม เท่าเลย และดูใช้เวลาแล้วแบบ เอ่อ น่าจะดีกว่า เพราะไอ้พวกเนี้ย เอ่อ การันตีในการ drop คือสอง quest เอาง่ายๆคือ สิบสอง ตัว drop หนึ่ง หนึ่ง แน่ๆ หนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบจะ random เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้คือไม่รู้ว่าจะได้เป็นอะไร อาจจะได้เจ็ดเลยก็ได้ อันนั้นถือว่าโชคดี แต่ถ้าเกลือหน่อยก็หนึ่งเลย ก็สองวิธีนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการฟาร์ม soul ง่ายๆฮะ ต่อไปวิธีหา orb นะผมจะมีอยู่สาม orb ดังนี้นะครับผมขอเดี๋ยวหาที่ยืนก่อน อ่า จะมีหนึ่งครับผม orb สีดำ อ่า Dark Orb สอง orb สีแดง Red Orb และสาม White Orb orb สีขาว ซึ่งแต่ละ orb หาไง เดี๋ยวเราพาไปที่หากันเลยนะ โอเค อย่างแรกเลยคุณต้องเวลมากกว่า พันสามร้อย หรือ พันสามร้อย ก็ได้ พันสามร้อย เป๊ะๆก็ได้ หรือมากกว่า พันสามร้อย โอเค มาที่แรกด้านหลังเราเลย เกาะสกายเปีย ปิ้ว ฟืบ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 ปิ้วมาตรงนี้ ปึ้ง เอาจริงบินอีกสักนิดก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า เออ ไม่เป็นไร เอออย่าเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้มาด้านหลังโขดหินตรงนี้เนาะ เราจะเจอ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Zero Def อ่า เขาจะให้ Dark Orb เราถ้าเรารับ quest เขานะ ซึ่งมันต้องใช้เวลพันสาม เสร็จแล้วเราต้องฆ่า Defeat Zero Def ก็คือตรงนี้ อ่า บอสจะอยู่ตรงนี้เนาะ ฟืบ ซึ่งการฆ่าก็เลือดพอๆกับ อ่า คาตา เอ้ย ไม่ใช่คาตา อ่า อาโอคิหรือคุซันเลยเนาะ อ่า แต่ความสามารถก็จะแตกต่างกันไปเนาะ เลือดจะประมาณคุซัน แต่ความสามารถของบอสแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไป เช่น Zero Def จะเป็นทวน อ่า จะเป็นทวนแบบนี้ อ่า แม็กกี้ บอสแม็กกี้ หรือแม็กคง จะเป็นดาบโยรุ อ่า แล้วก็บอสคุณซิง หรือบอส อ่า แบล็กเบส อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ของชื่อของคุณแสเนาะ ก็จะใช้เป็นดาบฮาบาคิริ ใช่ไหม ฮาบาคิริแหละ เออ ฮาบาคิริ ก็ตบตบตบไปปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ผมจะได้ Dark Orb มา ซึ่งตอนนี้ยังเป็น bug อยู่นะ คือวิธีได้ Dark Orb มันจะ bug ตรงที่เราจะมีสิทธิ์ได้สองลูกเว้ย เออ จะได้มาทั้งในตัว แล้วก็ด้านด้านนอกด้วยเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจแอดมินแก้ยังเนาะ น่าจะแก้แล้วมั้ง แต่เราก็ยังทำได้อยู่บางครั้งอ่ะ เออ โอเค แต่ว่ามันยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น Dark Orb เราสามารถเอาไปทำสิ่งที่มีชื่อว่า Skypear วี สอง ได้อีก แต่ว่าเราจะไม่ทำให้ดูนะ เพราะว่ากูยังหา Skypear Orb ไม่เจอเนาะ อ่า ที่ทำเผ่าเรียกไงที่ทำเผ่าของ Skypear อันแรกไม่เจอเนาะ กูยังหาไม่ได้ อันนั้น อันนั้นต้องจบ ตบ จบแหละ ตบจากทอ แต่ว่าเราไม่ค่อยแบบ ดวงมันไม่ค่อยดี ฉะนั้น นั่นแหละฮะ เลยเค็ม เค็มปี้ เค็มปี้เลย ซึ่งเดี๋ยวนะ กูว่าจำไม่ได้แต่มันอยู่หลังซากปรักหักพังตรงนั้นนะ ใช่ไหม ใช่แหละ กูเชื่องั้น มันจะอยู่นี่นี่นี่มันจะอยู่หลังซากปรักหักพังเนาะ จะใช้ Dark Orb เงินห้าล้าน แล้วก็ อ่า เลเวลตัน เอ้ย เลเวลฮาคิตัน เออ ก็แค่นี้เนาะ แล้วก็จะได้ร่าง อ่า เผ่าสกายเปีย วี สอง มา Angry Man อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลยเนาะ ฟึบปึ๊บ ฟี โอเค ตรงนี้ อ่า นี่ก็จะเป็นเหมือนกันเลย เป็นบอสริกกี้หรือแม็กคุงเนาะ นี่ อันนี้คือ quest ของอันนี้เนาะ เวลพันสามเหมือนกันเลย ให้รับ quest ใช้จะได้ Red Orb มา เหมือนกันอย่างที่เราบอกก็คือเลือดจะเท่ากับกูซัน แต่ว่าอาวุธของเขาจะแตกต่างกันเนาะ ก็เมื่อกี้บอกแล้วไอ ไอซีโร่เดฟหรือคุณออส อ่าจะใช้ทวนของคาตาคุริแต่อันนี้จะใช้เป็นดาบโยรุวีอ่าโยรุ วี หนึ่ง สิเอออันนี้เราจะไม่ตบให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเออให้มาดูนี่เฉยๆให้มาดูแบบวิธีได้เฉยเนาะ เพราะถ้าถ้าตบมันจะเสียเวลามากเกินไปโอเคเดี๋ยวเราจะไปตรงต่อไปกันเลยเราจะไปอย่างรวดเร็วและทันใจ โอเคไป โอเคที่สุดท้ายครับผมสำหรับการได้ orb เนาะ orb ที่สาม orb สีขาว ใช่ป่าวะสีขาวสิเออนี่ที่รับ quest อยู่ตรงนี้ God Best Brew อ่าให้รับ quest เวลพันสามกันเลยจะได้ White Orb อันนี้เป็นคุณเสียง คุณแสงก็จะประมาณนี้นี่จะถือดาบฮาบาคิริตัวจะเป็นมนุษย์เงือกใช่แล้วครับผม เป็นมนุษย์เงือกใช่ไหมไอ้ตรงนี้นั่นก็หมายความว่าใช่แล้วฮะ orb นี้มันทำเผ่ามนุษย์เงือกครับผมขอบคุณครับ อ่าซึ่งที่ทำตรงนี้อันนี้กูยังไม่เห็นนะฮะ ที่ทำของ ฟิตแมน วี สอง อ่า พอจะเจอก็เจอง่ายๆ อ่า White Orb แล้วก็เป็นเผ่ามนุษย์เหงือก เราก็ต้องใช้สิ่งที่มีชื่อว่านี่ Fishman Orb ในการทำเป็นเผ่ามนุษย์เงือก วี หนึ่ง ก่อนแล้วก็ใช้อันนี้เป็น วี สอง เนาะโอเค เดี๋ยวไป บอกสรรพคุณของ orb ทั้งสามว่าทำอะไรได้เนาะโอเคปึ๊บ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  ปิ้ว โอเคถึงแล้วเนาะก็บอสไม่ใช่บอสยังไม่ถึง ฟึบกระดึบกระดึบไปก่อนอีกนิดนึงขออีกสักนิดนึงก่อนอ่า ก็อันนี้คือที่เสกของเต่าทะเลเนาะจะใช้นี่ดึบดึบดึบ อ่ากดไปตรงนี้จะใช้สีขาวหนึ่งสีดำหนึ่งสีแดงหนึ่งแล้วก็ค้อนทออีกหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็จะ need item หนึ่งแสนบริตี้ก็ เราต้องมีค่าหัวอย่างน้อยหนึ่งแสนเนาะมันจะไม่ลดค่าหัวแล้วนะเออ อยู่ๆเสียงสั่นมันจะไม่ลดค่าหัวแล้วนะแล้วก็ใช้อีก หนึ่งพัน soul อันนี้อันนี้ลด อันนี้ลดนะพอมีครบทุกอย่างแล้วก็กด summon ไปเลยแต่เรายังไม่กดนะเออแล้วก็จุดจุดจุด spawn นี่กู on มาขนาดนี้กันเลยเหรอเนี่ย จุดจุดจุด spawn ไปแล้วอ่ะเออ โอเคแล้วก็ด้านล่างนะครับผมเป็นที่ใช้สองอ่าสองสิ่งเหมือนกันก็คือจะเป็นสีขาวสิบแล้วก็สีดำสิบเนาะเป็น electric ball จะได้อ่า electric กันแหละเออจะไปเป็น electro ใช้เงินห้าล้านแล้วก็ สี่พัน soul ก็สู้ๆกับการหา soul นะครับผมอืม ก็เดี๋ยวเราคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอ่า electro แล้วกันเนาะคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาบอน เอ็กซ์ ดี แคมุย